อ่าสวัสดีครับ ผมธีรเมธนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนะ พอกับเกมผีด้วยวะ <laughs> คือเล่นแล้วเสียวเกินนะ บางครั้งก็หัวร้อนบ้าง ล่าสุดเซเลนีน่าจุกไม่ได้เลย ผมก็เลยว่าจะมาเล่นเกมนี้แทน แย่งรถได้อะไรได้ ตีได้ แต่คือแรงเสีย โอเคไหม เฮ้ย ขอยืมรถหน่อย ขอยืมหน่อย แต่ก่อนจะยืม เก่าหยอกเก่าไม่หรอ ต่อไปก็ช่วงขึ้นรถ แมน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  เร็วเกิน แมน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  อ่ะ พังละ ไม่ได้เรื่อง โอ้โห เห็นแล้วมันน่าหัวเราะ เราจะไปดิ ไม่ โอ้ รถนี้น่านับถือจริงๆ ไม่พัง ไม่พังใช่ไหม เดี๋ยวจะไม่พังเอง ท่านผู้ชมทุกท่านเห็นใช่ไหมว่าผมจะทำอะไร ลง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  เสียเลือดไปขีดหนึ่ง แต่ก็ช่วยได้ ตอนนี้รถได้ฉาบไปแล้ว ต้องลงไปดูซะก่อน เหมือนรถจะไม่อยู่แล้ว งั้นก็ไปกันเลยดีกว่า เอ๊ะ มอไซค์ใคร ต้องยิงปืนขู่สักหน่อย อืม ซื้อมาแต่ไม่รู้ซื้อที่ไหน ไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ สีแดงๆ นั่น เนาะ ตะคุย มอไซค์ แมน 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 การขับคันใหม่ยกล้อ แมน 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 ลงก่อน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ารถไม่ปลอดภัย <laughs> โอเค นี่นะ อ้ออยู่นี่ด้วย แต่ตอนที่จะเป็นปืนเท่านั้นด้วย เก็บไม่ได้ด้วย อ่ะ อืมอืม อืม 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 มาดวลกันว่าหรอหนึ่งหนึ่งอะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งก็ไม่รอด อืม ดวลหนึ่งวีหนึ่งก็ไม่รอด เดี๋ยวซื้อกระสุนเพิ่มก่อนดีกว่า โอเค ซื้อมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ใช้ให้คุ้ม เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน คนในเมืองหายไปไหนกันหมด ไม่เป็นไรขับรถตำรวจก็ได้ รถตำรวจผมเคยขับแล้วมันเร็ว เร็วมากเลย เอาไว้ล่าโจรอะเอาง่ายๆ ความเร็ว ถูกใจวัยรุ่นจริงๆ แมนแมนแมน แมน เขาไปแข่งกับรถสปอร์ตได้เลยนะ ไม่ก็ลัมโบกินี่ รถตำรวจนะ เร็วมากเลย อืม อืมตายยัง ฮะ ยังไม่ตายอีกเหรอ อาเดสแล้วตายแล้วได้เงินด้วยเก้าสิบห้าบาท กระสุนกระสุนปืนพกนะห้าร้อย บางครั้งก็แพงเกิน นี่เก็บ อึ๊บเอ้ยเบรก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 ไม่อยู่ ไอ้รถโง่แกทำให้ฉันดูแย่ ไปละ เฮ้ยอย่าเพิ่งไป เสิร์ฟ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเพื่อน มีอะไรอยากทำอ่ะสักนิดสักหน่อยคงจะดีอะเนาะ อืม อืม น้อยต้องเกาะระยะ โอ้ยตายไปเลย ตอนนี้ผมเคยขโมยรถมันมาแล้วไอตัวตัวไหนที่เป็นตัวสีเขียวมันจะต่อสู้โหดนะ มันจะตีโหด นะให้พวก อืม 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 แตก ถูกขึ้นฟ้า ฮัลโหล อยู่ไหน แตกตาย นะ ขึ้นรถ รถคันนี้ค่อนข้างที่จะเร็วอยู่ แม้จะไม่เท่ารถตำรวจก็เถอะ โอ้ ผมติดแล้วหนึ่งดาว แต่ว่าดาวหายไปแล้ว สีม่วงกัน มันเร็วกว่ารถตำรวจอีกนะเนี่ย ผมว่า อ๋อทำอะไร น่าจะเอาไปไต่เขาแหละมั้ง แรงขนาดนี้ แล้วมาติดขัดด้วย การเตะมีประโยชน์ ไม่อยากจะเสียแรง ไม่ดีกว่า อืม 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 ออกไปจากรถทีนี้ อืม อืม <laughs> โหด เฮ้ย แก๊งวัยรุ่น อืม เอ้ย นี่มีปืนจริงที่หมด โอ้ชิบหาย โอ้เวรกรรม วิ่ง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  อือหือ ดูเลือด เฮ้ย อย่ายิงดิ เฮ้ย อย่าตามมาดิ วิ่งมันก็มีขีดหมดเหมือนกันนะเนี่ย มันจะไม่ตายดีนี่แน่ๆ เฮ้ย ขอยืมมอเตอร์ไซค์หน่อย เร็วสิวะ อืม งั้น ก็มาเดี๋ยวครับ อืม เลยดี เอ๊ะ อ่ะ สำหรับ สำหรับวันนี้ผมธีรเมธต้องจากลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ